วันนี้ครับจะพาทุกคนไปกินร้านหนมจีนที่ทำน้ำยาปูได้โคตรเด็ดอีกร้านหนึ่งเลยครับนอกจากจะได้กินผักแบบไม่อั้นเลยครับเมนูของทอดเมนูของหวานของมีเพียบร้านเขาจะอยู่ซอยตรงข้ามโตโยต้าชัวร์อยู่หลังปอมตรงนี้เลยครับเยกโมโอเรียกว่าบ้านขนมเส้นกับสวนราคาเขียนจัดจีนคืออันนี้ไม่แพงเดี๋ยวผมไปลาสุดในน้ำแกงก็มีเหลือห้าตัวครับมันจะเป็นตัวน้ำยาปูพริกหวานน้ำยากะทิกุ้งปลาแล้วก็อีกตัวนึงจะเป็นเคี้ยวหวานไก่ผักนี่คือจัดเต็มเลยครับตักได้ไม่อั้นใครที่เป็นสายกินผักนี่รับรองว่าคุ้มแน่นอนถ้ากินมันเบื่อสั่งได้กันจะสั่งมาหนึ่งน้ำยาหรือว่าสองน้ำยาบันนี้ในจานเดียวก็ได้ติดใจที่สุดเลยครับแล้วก็ห้ามพลาดเด็ดขาดก็คือตัวน้ำยาปูครับทุกคนเนื้อปูที่เขาตักให้นี่คือเห็นเห็นครับไม่ใช่วิญญาณปูแน่นอนอันนี้คือร้อยครับรับประกันได้หญิงได้กินกับผักนี่คือได้เล่งไปเลยนอกจากผักสดกับปลากระย่างผักดองก็มีว่าถ้าให้ดีนะครับต้องจัดไก่ทอดกับทอดมันมาลองนี่ก็ร้อยครับแล้วทางร้านจะไม่ทอดตั้งไว้เยอะนะครับไปลาสุดนี่คือได้กินแบบร้อนๆเลยครับทุกคนถ้าเพื่อนๆอยากกินข้าวนะครับที่ร้านเขาจะมีข้าวคลุกกะปิให้ด้วยไปเติมๆที่เห็นนี่เก๋หกสิบแล้วก็แน่นอนครับต้องตบท้ายด้วยของหวานขนมจีนเผ็ดๆกับได้ของหวานเนี่ยมากกับน้ำเทปะเนียนี่คือโทกใจเลยรูปไม้ครับร้านนี้คือร้อยไปตามได้เปิดมาตั้งแต่เก้าโมงเช้าครับปิดบ่ายสี่โมงไปลองครับบ้านขนมเส้น